สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมา สร้างรูปแบบของพื้นหลังด้วย AI นะครับในแอปพลิเคชัน CapCut นั่นเองนะครับ วิธีการจะทำยังไงนะครับ ก่อนไปรับชมฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล ของเรานะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการ สร้างพื้นหลังด้วย AI นะครับ จากแอป CapCut ก็ให้พวกเรานะครับ กดเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ อันนี้ก็คือ แตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยนะครับจะมีเมนูนะครับต่างๆของแอป CapCut นี้นะครับ ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า จริงๆแล้วนะแอป CapCut เนี่ยเขามีเมนูให้เราเลือกใช้งานนะครับ หลากหลายเลยนะครับ วิธีการสร้างพื้นหลังด้วย AI ของ CapCut นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ จากเดิมนะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่คำว่าขยายตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าก็จะเห็นเมนูทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้การสร้างพื้นหลังด้วย AI ก็มากดที่ตรงนี้นะครับ เมนูนี้ แตะเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการสร้างพื้นหลังนะครับ ยกตัวอย่างผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับแตะไปเลย กดแก้ไขนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวแอปก็จะทำการตัดพื้นหลังนะครับ ของภาพเดิมนะครับ ทีนี้ในรูปตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถ ปรับขยายได้นะครับ ขยับไปมาได้นะครับ เลือก เออว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้สังเกตดูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพื้นหลังนะครับที่ทาง CapCut นะครับเขามีให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับลองดู เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้พื้นหลังสวยๆนะครับสำหรับ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายของออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ถ่ายรูปสินค้าตัวเองแล้วก็มาเลือกพื้นหลังด้วย CapCut แบบนี้นะครับ ผมว่าก็จะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของนะครับ ทีนี้ข้อเสียของตัวสร้างพื้นหลังจาก AI ด้วยแอป CapCut เนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถสร้างกับภาพบุคคลได้นั่นเองนะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะ เลือกใช้ภาพที่เป็นภาพคนนะครับ มา มาแบบว่ามาเลือกพื้นหลังด้วย AI แบบนี้ได้นะครับ ก็คือได้เฉพาะสิ่งของนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือเราไม่พอใจนะครับ เราก็เลือกใหม่ได้นะครับ ลองดู ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ไม่พอใจก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวพื้นหลังของเขาเนี่ยนะครับ มีให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ การสร้างพื้นหลังด้วย AI นะครับในแอป CapCut นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนนะครับ ที่อยากจะใช้พื้นหลังแบบด้วย AI ของแอป CapCut แบบนี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ